ผมเรียนว่าแบบนี้ครับว่าการจัดสรรงบประมาณแต่ละปีของภาครัฐนั้นง่ายๆครับเราก็ต้องไปดูครับว่างบแต่ละส่วนนั้นควรจะใช้ในเรื่องอะไรก็คือพิจารณาจากปัญหาครับพราะประเทศเรานั้นเผชิญกับปัญหาอะไรบ้างต้องได้รับการแก้ไขเร่งด่วนอย่างไรตอนนี้ประเทศมีปัญหาหลักอะไรผมขออนุญาตแบ่ง ออกเป็นในแต่ละด้านนะครับผมเรียกว่าเป็นพันธนาการหอย่างหรือว่าเป็นปัญหาของประเทศทั้ง6อย่างนั่นเองครับพันธนาการที่หนึ่งครับเรามีปัญหาในเรื่องของการแข่งขันในตลาดโลกเมื่อพิจารณาจาก GDP ปีที่แล้วครับ GDP ของประเทศไทยนั้นเราโตเพียงแค่1.9ซครับเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแต่ผมก็เห็นด้วยครับจากท่าน จุรินครับก็ที่มาเปรยบเปลยครับว่างบปี6.7นั้นเหมือนเป็ดง่อยครับแต่ท่านอาจจะลืมไปครับว่าเป็ดง่อยของท่านจุรินเนี่ยครับเกิดและเติบโตในรัฐบาลที่แล้วครับเพียงแต่วันนี้รัฐบาลโดยการนำของท่านเศรษฐาพยายามจะจัดงบปี6.8ครับเพื่อจะรักษาเป็ดง่อยตัวนี้ให้ลุกข,ขึ้นเดินได้ แล้ไม่ใช่เป็ดขี้เร่แล้วครับถ้าเศรษฐกิจดีครับมีเงินเหลือเฟือไม่ต้องห่วงครับสัญญกรรมบ้านเราทําเก่งครับเป็ดขี้เร่ของท่านจะไม่เป็นเป็ดขี้เร่อีกต่อไปครับเพราะฉะนั้นในปีนี้ครับสภาพัฒน์ได้คาดการครับว่า GDP ของประเทศไทยจะโตเพียงแค่ประมาณ2-3เปอร์เซเท่านั้นเองนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าประเทศเรานั้น กำลังจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกเมื่อเราสูญเสียการแข่งขันในตลาดโลกสิ่งที่ตามมาครับจะส่งผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยความเป็นอยู่ปากท้องของพี่น้องประชาชนจึงเป็นพันธการที่หนึ่งที่เราต้องรีบแก้ไขครับมาสู่พัฒน,นาการที่สองครับผมขอมขอเรียก ว่าสังคมไร้าทางออกครับที่ผ่านมาครับไทยเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับโครงข่ายการรองรับทางสังคมนั่นคือระบบที่รัฐบาลจะต้องคอยดูแลพี่น้องประชาชนให้ความช่วยเหลือในปัจจัยทั้งสี่ของชีวิตให้ประชาชนทุกคนนั้นได้รับสวัสดิการที่ดีเ <Okay. S 1> <five S 2> พียงพอต่อการดำรงชีพเมื่อระบบไม่ดีแน่นอนครับประเทศเราจึงมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากครับ ต้องเดือดร้อนจากสภาวะเศรษฐกิจที่โหดร้ายและไม่มีโอกาสที่จะให้ใครได้มีโอกาสล้มเหลวครับหมายความว่าถ้าท่านทำธุรกิจแล้วพลาดขึ้นมาธุรกิจของท่านนั้นล้มแล้วคือตายอย่างเดียวเท่านั้นครับนี่จึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องรีบแก้ไขครับมาสู่พัฒน,นาการที่สามครับเราไม่มีความพร้อมในการรับ กับความเปลี่ยนแปลงหรือว่าผลกระทบใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆครับท่านเห็นในสไลด์ครับภาพอาจจะเล็กไปสักนิดหนึ่งต้องกราบขออภัยนะครับแต่พี่น้องประชาชนทางบ้านคงยังพอเห็นครับนึกถึงเหตุการณ์โควิด1 9ครับหลายคนยังคงจําได้ครับในช่วงแรกๆที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับเรามีปัญหาในการจัดการผลกระทบครับไม่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอที่จะรับมือ ถุงมือยางก็ขาดครับหน้ากากอนามัยก็หายากครับใครดูแลครับสมัยนั้นผมไม่ทราบในสถานการณ์ปัจจุบันครับนอกจากโควิด -19 แล้วความเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเราก็ไม่มีการพัฒนาระบบที่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอครับในการที่จะต่อสู้กับประเทศอื่น ทำให้พวกเรานั้นอยู่ในกลุ่มที่ท้ายๆของภูมิภาคนี้ครับมาถึงพัฒนาการที่4ครับเป็นกับดักความเคยชินและความหวาดกลัวในอดีตครับเรื่องนี้พูดง่ายๆครับเป็นเรื่องของความมั่นใจของนักลงทุนครับถ้าเราย้อนไปดูครับวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี2540ครับพวกเราเรียกกันว่าวิกฤตต้มยำกุ้งครับ ผมเรียนว่านอกจากวิกฤตต้ยมยำกุ้งแล้วเราเคยเจอวิกฤตเศรษฐกิจแล้วตั้งแต่ปี40ถึงปี67นะครับเราไม่ใช่เผชิญแต่วิกฤตเศรษฐกิจอย่างเดียวครับเรามีทั้งวิกฤตทางการเมืองมีทั้งม็อบมีทั้งอุทกภัยใหญ่ในปี54หลังจากการเลือกตั้งและแน่นอนครับปี62ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเรารเผชิญกับโควิด19 เหตุการณ์เหล่านี้ครับเกิดขึ้นวนไปวนนานนไปวนมาในประเทศไทยทําให้พี่น้องประชาชนกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะเริ่มลงทุนกับสิ่งใหม่ๆซึ่งเป็นปัญหาที่รัฐบาลจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับภาคเอกชนมาถึงพันาการที่5ครับที่ผ่านมาประเทศเรานั้นเน้นการแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเพียงอย่างเดียวครับขาดการ จัดการและการวางแผนแบบบูรณาการของทุกภาคส่วนต่อปัญหาในระยะยาวแล้วผมจะได้เรียนต่อไปครับว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรมาสู่พันาการที่6ครับความมั่นคงในชีวิตของประชาชนยังคงสุดโสมครับปัญหาความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินครับยังคงเป็นภารกิจใหญ่ของรัฐบาลครับเราไม่กล้าที่จะปัิเสธเรื่องเหล่านี้ครับเราบอกว่าประเทศไทยเป็นเมืองสงบครับ แต่ในความเป็นจริงครับดูตามข่าวได้เลยครับมีการฆาตกรรมจี้ปล้นยาเสพติดต้มตุ๋นหลอกลวงแก๊งคอร์เซนเตอร์เกลืนประเทศไปหมดดังนั้นเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขทั้ง6พันธนาการครับดังนั้นครับคำตอบที่เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้รัฐบาลจึงได้นำเสนอ142นโยบายครับ และอีกไนท์ไทยแลนด์ทั้ง8ด้านของท่านนายกรัฐมนตรีทำงานควบคู่กับนโยบายของพรรคเพื่อไทยครับ 1. ครับการแก้ไขปัญหาตลาดที่โตช้ากว่าคู่แข่งเราต้องยกระดับตลาดของไทยครับให้เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานโลกเราควรจะเป็นผู้นำตลาดโลกหรือเป็นผู้กำหนดเทรนด์ของตลาดโลกผ่านนโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ของพรรคเพื่อไทยครับการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลที่รัฐบาลนำเสนอและเร่งพัฒนาให้ในโยบายนี้เป็นจริงให้เร็วที่สุดครับเราจะมีการผลักดันศูนย์กลางศูนย์กล,กลางการบินครับช่นดีท่านนายกมนตรีเดินทางไปหลายๆประเทศครับท่านไปติดต่อว่าน,านานาประเทศควรจะมาเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศไทยไหม มีเครื่องบินตรงจากหลายประเทศมาตรงที่ประเทศไทยหรือไม่โดยไม่ต้องพักเครื่องที่อื่นเพื่อทําให้ประเทศไทยนั้นเป็นฮับของการบินในภูมิภาคนี้ให้ได้ครับและแน่นอนครับประเทศไทยควรจะมีการผลักดันศูนย์กลางการขนส่งของภูมิภาคครับที่ท่านนายกได้แถลงไปแล้วครับทั้งในเรื่องของโครงการลานบูชครับที่จะไปเชิญชวนต่างประเทศมาลงทุนโครงการขนส่งระบบรางความเร็วสูงครับที่เชื่อมประเทศไปสู่ภูมิภาคต่างๆ ถ้าทางไปอีสานครับก็จากกรุงเทพไปหนองคายข้ามไปลาวออกไปจีนหรือจะลงใต้ครับจากกรุงเทพลงไปถึงมาเลเซียไปถึงสิงคโปร์และแน่นอนครับนโยบายหนึ่งที่รัฐบาลให้ความสําคัญก็คือเราจะผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางผลิตยานยนต์แห่งอนาคตหรือว่ารถอีวีรถไฟฟ้าซึ่งเราทําสําเร็จไปแล้วในเบื้องต้นนะครับมีหลายประเทศหลายบริษัทตอบรับนโยบายดีๆของประเทศไทยครับ อีกนโยบายหนึ่งครับที่รัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญตั้งแต่ก่อนนะครับที่ท่านนายกมารับตำแหน่งนั่นคือนโยบายในเรื่องของการท่องเที่ยวครับการท่องเที่ยวจะเป็นการหารายได้ระยะสั้นและกลางของประเทศครับแต่แน่นอนครับการท่องเที่ยวนั้นถือว่าเป็นควิกวินนโยบายต่างๆครับสนับสนุนการท่องเที่ยวจะเห็นได้เลยครับเรื่องของวีซ่าฟรีต่างๆนะครับที่รัฐบาลไปเจรจาไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดีย รัสเซียคาซัคสถานไต้หวันนะครับและผมเชื่อว่ายังมีอีกหลากหลายประเทศครับที่กำลังเจรจาให้เข้ามาในประเทศไทยโดยไม่ต้องใช้วีซา่าท่านจะเห็นครับว่าจํานวนตัวเลขของนักท่องเที่ยวและเม็ดเงินต่างๆที่ไหลเข้าสู่ประเทศไทยนั้นเพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยสําคัญเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานอกจากนั้นครับต้องมีการพัฒนาตลาดของไทยนะครับ โดยไม่ได้จํากัดเฉพาะอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เท่านั้นครับแต่รวมถึงอุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับงานฝีมืองานท้องถิ่นอย่างนโยบาย Soft Power ของพักเพื่อไทยครับและผมเชื่อครับนโยบายนี้รัฐบาลและพักเพื่อไทยจะช่วยกันสับสนครับให้ทุกภาคส่วนผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศนี้เติบโตไปพร้อมๆกันได้ครับแน่นอนครับการแก้ไขปัญหานี้จําเป็นครับที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน อย่างเช่นการออกรถโชว์ของท่านนายรัลมนตรีครับเป็นการเดินสายเจราจาการค้ากับต่างประเทศท่านเดินทางมากมายครับทางสหรัฐอเมริกาไปกัมพูชาฮ่องกงบูนายมาเลเซียจีนซาอุดีอาระเบียลาวญี่ปุ่นเป็นต้นนะครับยังมีอีกมากมายครับนายกเดินทางไปเจราจาเชิญชวนให้คนเหล่านี้มาลงทุนในประเทศไทยเพื่อที่จะเพิ่ม GDP ให้กับประเทศเรารวมถึงการทูตพาณิย์เชิงรุกครับ ที่ไม่ใช่แค่ไปเจรจาแลกเปลี่ยนกันแค่พูดคุยเท่านั้นครับเรานอกจากเชิญชวนมาลงทุนแล้วยังมีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆอุตสาหกรรมต่างๆเศรษฐกิจและการเมืองและผมมองครับว่าการรัโชของท่านนายกเศรษฐานั้นเป็นวิธีที่เราหาทุกโอกาสและคว้าทุกโอกาสที่มีมาให้ประเทศไทยเพื่อให้ทุกฟันเฟืองในประเทศนั้นเดินหน้าและทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ ทำให้ประเทศไทยนั้นกลับมาสู่สายตาของชาวโลกที่บอกว่าเมืองไทยนั้นเป็นเมืองที่น่าลงทุนครับข้อที่สองครับนั่นคือการแก้ไขปัญหาว่าการไม่มีเครือข่ายการรองรับทางสังคมครับแนวคิดนี้ครับผมเชื่อว่าทั้งพรรคเองและรัฐบาลเองเห็นพ้องต้องกันครับว่าเราจะมุ่งเน้นการประกันสิทธิและสวัสดิการขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนยกตัวอย่างครับ30บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวครับนโยบายนี้ครับทำให้ลดความแอแอัดของโรงพยาบาลครับเราจะมีการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ใช้ระบบ AI นะครับเป็นการพัฒนาเชื่อมโยงระบบข้อมูลทางด้านสุขภาพข้อมูลทางด้านการรักษาบริการข้อมูลการเบริกจ่ายต่างๆซึ่งนโยบายนี้ครับจากผลสํารวจที่ผ่านบาปิเกียทิเตครับจะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนให้ความพึงพอใจมาเป็นลําดับต้นๆครับ ถือว่าเป็นความสำเร็จขั้นต้นของนโยบายนี้และผมเชื่อครับว่าภายใต้การนำของทนายกเศรษฐาจะพัฒนาโครงการนี้อย่างต่อเนื่องและดีขึ้นครับสังเกตได้จากอะไรครับงบปี68ครับรัฐบาลมีการจัดสรรง,งบสำหรับระบบสาธรสุขยกระดับ30บาทรักษาทุกที่ครับ235,000ล้านทีเดียวครับให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนเรื่องสุขภาพเป็นหลักครับ และผมเรียนครับสุขภาพที่ดีเท่านั้นครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้พี่น้องประชาชนสามารถออกไปทำมาหากินได้ครับนอกจากนี้ครับนโยบายเองนโยบายของรัฐบาลนะครับยังมีนโยบายที่สนับสนุนการลดหนี้หรือว่าพักหนี้ต่างๆครับเพื่อลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรการศึกษาต่างๆนะครับนอกจากนั้นมีการพัฒนาในเรื่องของที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยครับ 20,000ครัวเรือนเรามีการทำในเรื่องของการเรียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย15ปีครับนโยบายนี้ช่วยเหลือเด็กๆเกยาวชนของชาติ10กว่าล้านคนครับให้เข้าถึงระบบการศึกษาให้เขามีความรู้ติดตัวเพื่อใช้ไปในการประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืนครับข้อที่3ครับการแก้ไขปัญหาในการเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับในปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าเทคโนโลยีมีความสำคัญอย่างมากเราต้องเร่งพัฒนาระบบให้ทันสมัยรวดเร็วและง่ายต่อการใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแพทย์นะครับการศึกษาการเงินหรือว่าสิ่งแวดล้อมและสิ่งสำคัญครับที่ผมเห็นการจัดงบประมาณของรัฐบาลในปีนี้ให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ครับ พูดง่ายๆก็คือการพัฒนาคนนั่นเองครับเพราะในโลกแห่งเทคโนโลยีและดิจิทัลมีความต้องการทางแรงงานที่เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงครับบางโรงงานทุกวันนี้ครับมีการนำหุ่นยนต์มาทำงานแทนคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นเราควรจะมีการเปลี่ยนทักษะเสริมทักษะหรือภาษาอังกฤษเขาใช้ว่าเรียกว่า upskill reskill นะครับ ผ่านโครงการของรัฐบาลอย่างทักก้าหรือว่าโอฟอสก็คือ1นึครอบครัว1ทักษะซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองครับรัฐบาลเองมีแผนที่จะพัฒนาทักษะเฉพาะให้แรงงานนะครับเป็นบื่นท่านครับรวมไปถึงกองทุนอุดหนุนผู้เข้ารับการฝึกอาชีพและสนับสนุนการเสริมทักษะแรงงานให้กับประชาชนกลุ่มต่างๆซึ่งผมเรียนแบบนี้ครับว่าการส่งเสริมทักษะเหล่านี้เป็นการติดอาวุธให้ประชาชน ให้รู้เท่าทันของการเปลี่ยนแปลงทางด้านแรงงานที่จะเกิดขึ้นครับข้อที่4ครับเป็นการแก้ไขปัญหากับการติดกับดักความกลัวในอดีตที่ผมบอกไปแล้วครับมีวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการเมืองมากมายและแน่นอนครับตั้งแต่ปี40หรือวิกฤตต้มยำกุ้งครับสมัยที่รัฐบาลของไทยรักไทยเป็นรัฐบาลครับเรานั้นทำให้ประเทศไทยสามารถฟื้นตัวจาก พิษเศรษฐกิจได้สําเร็จครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามีนักธุรกิจบางกลุ่มประชาชนบางคนหรือภาคการเงินรวมถึงภาคการธนาคารยังวิตกกังวลครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะกลับมาสู่วิกฤตเดิมๆอีกหรือไม่ผมเรียนว่าหน่วยงานของรัฐนะครับมีหลายหน่วยงานครับที่สามารถในการรักษาสีิรภาพทางเศรษฐกิจแต่รัฐบาลรวมถึงพรคเพื่อไทยครับเรามองเห็นว่า การทำอะไรในด้านใหม่ๆเปิดมุมมองใหม่ๆกล้าคิดกล้าทำและกล้าลงทุนจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับประเทศครับที่จะพัฒนาเศรษฐกิจและกระตุ้น GDP ครับข้อที่5ครับนั่นคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่คำนึงถึงผลระยะยาวในอนาคตผมพูดแบบนี้อาจจะฟังยากสักนิดนึงครับนโยบายที่อธิบายได้ชัดเจนที่สุดนั่นคือ ดิจิตอลวอลเล็ครับนโยบายดิจิตอลวอลเล็ครับคือมตาตรการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบระยะสั้นเป็นการกระตุ้นตลาดให้สามารถขับเคลื่อนตัวเองได้มากขึ้นแน่นอนครับจากการคำนวณตัวคูณทางเศรษฐกิจรวมไปถึงผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละสำนักครับแต่เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วครับ ภาคเพื่อไทยและรัฐบาลครับเราเชื่อครับว่าดิจิตอลวอลเล็นั้นจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกขนาดใหญ่ของประเทศไทยและเมื่อพิจารณาผลพวงต่อเนื่องของนโยบายนี้แล้วครับผมเชื่อได้ว่าจะเป็นการเร่งกระบวนการยกระดับทางการเงินและดิจิตอลให้กับประเทศของพวกเราครับแน่นอนครับโครงการดิจิตอลวอลเล็นั้นอาจจะถูกท้วงติงจากฝ่ายค้านบ้างนักวิชาการบางกลุ่มบ้าง แต่ผมเรียนครับว่าเจ้าวาัลเลต์นั้นไม่ใช่เรื่องที่ครั้งเดียวแล้วมันจบครับแต่ดีเจ้าวาัลเลตนั้นจะเป็น,นกลไกที่กระตุ้นเศรษฐกิจไปทั้งระยะกลางและระยะยาวครับเมื่อมีกํำลังซื้อที่มากขึ้นแน่นอนครับการผลิตก็จะสูงขึ้นด้วยเมื่อต้องใช้การผลิตที่สูงขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือการจ้างงานก็จะเพิ่มมากขึ้นครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบครับ เพิ่มเติทุกท่านได้ดูข้อจํากัดต่างๆครับที่รัฐบาลบอกว่าจะให้ใช้ได้ในอําเภอในตําบลต่างๆสิ่งที่รัฐบาลต้องการครับก็คืออยากจะต้องการให้เม็ดเงินต่างๆกระจายไปในสู่ทั่วทุกตำบลทุกอำเภอของประเทศไทยครับไม่ได้ไปกระจุกอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆหรือตามเมืองท่องเที่ยวครับดังนั้นครับ เมื่อดูสัดส่วนงบประมาณเราจะเห็นได้ว่างบประมาณที่หวังผลในระยะสั้นนั้นมีสัดส่วนเป็นเพียงแค่หนึ่งในสามของงบประมาณเท่านั้นเองครับเราจะพยายามใช้งบประมาณนี้ต่อยอดในระยะกลางและระยะยาวครับโดยเฉพาะนโยบายการพัฒนาทุนมนุษย์ที่ผมได้เรียนไปแล้วครับเรามีการมุ่งเป้านะครับที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลเพิ่มครับ ที่สำคัญครับในเมื่อเราจะขยาย30บาทรักษาทุกที่เราจะขยายบุคลากรทางการแพทย์ทางการสาธารณส,สุขเพิ่มขึ้นอีกกว่า4ี่0 0ื่คนครับเรามีนโยบายส่งเสริมการเรียนรู้พื้นฐานทุกที่ทุกเวลาสําหรับประชาชนอีก8ปดแสนกว่ารายรัะผมเรียนครับที่ผลย้ำสองรอบแล้วเพราะผมมองว่ารัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนมากครับข้อที่6ครับ เป็นการแก้ปัญหาในข้อสุดท้ายที่ผมได้แบ่งเอาไว้นะครับนั่นคือการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินครับพระค่อไทยเราให้ความสําคัญครับกับปัญหานี้มาโดยตลอดตั้งแต่สมัยเป็นรัฐบาลตั้งแต่สมัยไทยรักไทยนะครับเราประกาศสงครามกับยาเสพติดอย่างจริงจังจนถึงปัจจุบันครับเราก็สับสรญงบประมาณปี68ท่านไปดูเลยครับเรามีงบประมาณที่จะบูรณาการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของประเทศนั้น ก็ปี68นั้นใส่ไว้กว่า5,000ล้านบาทครับนี่ยังไม่รวมแกง๊งคอร์เซนเตอร์ที่เที่ยวหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับเรามีการอายัดบัญชีมา้าอายัดซิมโทรศัพท์ต่างๆที่โทรไปหลอกพี่น้องประชาชนหลายหมื่นโทรศัพท์ไปแล้วครับแต่แน่นอนครับเราจะบริณาการทุกๆฝ่ายครับไม่ว,ว่าจะเป็นทางตำรวจกระทรวงดีเอสกระทรวงยุติธรรมเพื่อที่ทําให้เรื่องนี้หมดหรือว่าน้อยลงจากประเทศไทยเร็วที่สุดครับ ท่านประธานครับผมเรียนว่าผมขอพิปลาให้เห็นภาพรวมของการจัดสรรงบประมาณปี68นะครับเพื่อให้เห็นถึงความสอดคล้องและคําตอบของปัญหาว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรผมพยายามใช้เวลาไม่นานครับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายปี68เรามุ่งเน้นในการแก้ปัญหาที่เศรษฐกิจไทยนั้นไม่เติบโตตามศักยภาพครับโดยมีเป้าหมายเพื่อใช้งบประมาณประเทศเป็นส่วนผลักดันเศรษฐกิจและ รายได้ของประเทศไทยครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เงินงบประมาณที่มากขึ้นแม้เป็นเม็ดเงินเดิมนะครับกรอบและสัดส่วนนั้นหลายท่านจะมองว่าเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ท่านไปดูเนื้อหาครับเนื้อหาของการทํางานนั้นไม่เหมือนเดิมครับเมื่อกรอบเดิมแต่เนื้อหาในการทํางานไม่เหมือนเดิมก็จะนําไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันแน่นอนครับโครงสร้างงบประมาณ ปี68ที่ผมได้พิจรารณาอยู่นีท่ที่อภิปรายอยู่นี่นะครับเรานั้นจัดสรรอยู่บนข้อจํากัดและอุปสรรคครับไม่ว่าจะเป็นข้อจํากัดทางด้านกฎหมายเรื่องของงบประมาณผูกพันหรือว่ากรอบยุทธศาสตร์ชาติ20ปีถ้าท่านไปดูในตัวเลขจะเห็นเลยครับเรามีงบลงทุนเพียงแค่24%เปเท่านั้นครับเราจึงจําเป็นต้องหาทางออกโดยการพิจารณาจากงบเดิมแต่ใส่เป้าหมายใหม่เข้าไปครับ เพื่อใช้เม็ดเงินให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดให้ถูกทิศถูกทางเพื่อดันเศรษฐก,กิจให้เติบโตครับโดยการจัดสรรงบประมาณปี6-8นี้ครับอาศัยนโยบายของรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาและพักเพื่อไทยเป็นแกนกลางโดยวางอยู่บน4นกลไกหลักนั่นเองครับนั่นคือการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสและบริหารจัดการภาครัฐครับ ท่านเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆตอนที่หาเสียงครับแน่นอนครับเราจะทําตามืบนที่เราหาเสียงไว้ครับรอประมาณปีห8นั้นนะครับรัฐบาลมุ่งเน้นสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจเป็นสําคัญครับไม่ได้มุ่งเน้นแต่การแก้ปัญหาระยะสั้นนะครับแต่แท้จริงแล้วครับเราจะมุ่งจะจัดการกับปัญหาในระยะกลางและระยะยาวอย่างชัดเจนครับอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับเรามีงบสในสครับ เป็นงบระยะกลางถึงระยะยาวทั้งสิ้นเลยครับโดยเราจะมุ่งเป้าอยู่ที่การขยายโอกาสครับนี่สําคัญทีเดียวครับงบประมาณที่เราใส่ไว้ในสูตรนี้ของการขยายโอกาสนั้น1.655ล้านล้านบาทครับผมขอกลับมาเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงเป็นใหญ่ครับนั่นคือดิจิ t a l วอลเล็ครับผมเรียนว่า เราไม่ได้องบดิจิตอลวอลเล็ตนั้นลงตูมภายในปีเดียว5้0 0สนล้านครับแต่ที่มาที่ไปของงบประมาณที่จะมาอุดหนุนนโยบายนี้มี3ส่วนครับงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ2,568ที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี่นะครับประมาณ1 5 0 0 0 0 0กว่าล้านบาทนะครับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมงบประจำปีของงบประมาณปี67นะครับที่กำลังใช้อยู่ปัจจุบันนี้ครับประมาณ1 7 5 0 0 0ล้านบาทครับ แล้วก็มีงบทดลองจ่ายของสถาบันการเงินของรัฐนะครับในวงเงินประมาณ1 7 0 0 0 0 0ืกว่าล้านบาทดังนั้นครับผมเรียนว่าผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจครับว่าการจัดสรรงบประมาณครั้งนี้จะอยู่ในเกณฑ์ของการรักษาระเบียบวินัยทางการเงินการคลังรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณด้วยความระมัดระวังครับและสิ่ง ภาพรวมที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ครับเป็นการจัดสรรง,งบประมาณปี68นี้ครับมีโครงสร้างและเป้าหมายที่ดีครับคิดแบบมองภาพรวมเพื่อให้การแก้ไขปัญหาหลักทั้ง6ที่ผมได้เรียนไปแล้วของประเทศนั้นหายไปและอยากมีประสิทธิภาพครับผมเขาเรียนครับสิ่งที่ผมได้อภิรายมาทั้งหมดนั้นก็จะตอบไปทางฝ่ายค้านครับที่ได้บอกว่า ใช้วลีที่บอกว่าเจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ไม่จริงครับประเทศไทยเจ๊งไม่ได้ครับรัฐบาลอาจจะยุบสภานาะยกอาจจะลาออกแต่ประเทศไทยนั้นเจ๊งไม่ได้ครับซึ่งผมก็ไปลองไปดูครับคำว่าเจ๊งในพจนานุก,กรมฉบับราชบัณฑิตยสถานครับเจ๊งหมายถึงการเลิกกิจการแบบหมดทุนครับประเทศไทยไม่มีบททุนครับ ประเทศไทยเจ๊งไม่ได้ประเทศไทยต้องเดินต่อไปแม้กระทั่งยุบสภาแล้วนายกยังต้องอยู่รักษาการครับตามีอีกคํานึงครับคําว่าเจ๊งหมายถึงคําว่าสิ้นสุดครับถ้านึกไม่ออกครับผมยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าสารรัฐธรรมนูญตัดสินให้ยุบพักครับนี่แหละครับสิ้นสุดหรือว่าเจ๊งของจริงครับเพราะฉะนั้นผมเรียนนะครับให้ทุกท่านนั้น ได้ร่วมกันผลักดัน1 4 2นโยบายทำลาย6พันธนาการและเราจะสร้างรัฐบาลนี้ให้เป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชนมาร่วมกันนะครับสร้างศักยภาพให้ทัดเทียมกับชั้นนำประเทศชั้นนำหลายๆประเทศในโลกเรามาร่วมกันสร้างประเทศไทยครับให้เป็นเสือตัวที่หของเอเชียอย่างสง่างามขอบคุณคท่านประธาน